ไทยตัวนี้บักบึกเงาหางบักใหญ่นะครับพี่น้องครับนี่เด้อผู้ใดมักใหญ่ๆแบบนี้นะครับเนาะนี่แผ่นหลังครับผม ไทยบึกทรง ตันหุ่นกับง้วนเลือดลอยหนาหางเลือดลอยครับพี่น้องครับตัวนี้ สูง140กว่าเด้อครับพี่น้องตัวนี้ คู่นี้2ได้3นี่มนัดว่าไว้เท่าไหร่ครับ แม่ลูกตัวเมียแม่ท้อง KF31 นะครับเนาะ ต่อรองได้อีกครับพี่น้องครับพวกมูนี่ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับเด้อพี่น้องครับ ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาครับพี่น้องครับมื้อนี้กะสิพาพี่พาน้องมาเอางัวนะครับพี่น้องครับทั้งแม่ลูกงัวทองนะครับเนาะจากมนัสฟาร์มคือเก่านี่แหละครับพี่น้อง สำหรับ EP นี้ก็เดินทางมาถึง EP ที่ 30 แล้วเด้อครับเด้อกับช่วงต้นเดือนพฤษภาคมปี65นะครับพี่น้องกะย่างเขาสู่หน้าฝนนะครับพี่น้องครับหญ้ากะ สิเริ่มมีนะครับพี่น้องครับวันนี้เอามาหางัวไปเลี้ยงครับพี่น้องครับมื้อนี้ราคาสิมาแบบใดเด้อครับเด้อมีตัวใดที่ถูกอกถูกใจพี่น้องเนาะครับเนาะนี่แหละมื้อนี้มีงัวมาใหม่นะครับพี่น้องครับมาฝากพี่ฝากน้องให้ได้พิจารณานะครับพี่น้องครับเอา ก่อนอื่นก็จะพาพี่พาน้องไปพูดคุยกับทางมนัสกันนะครับพี่น้องครับมื้อนี้ว่า เพิ่นสิมีตัวใดเด็ดๆมาให้พี่ให้น้องเนาะครับเนาะนี่ผู้ใดจักมักหัวโลนใหญ่ๆแบบนี้นะครับเด้อค่อยๆเบิ่งกันไปนะครับ สวัสดีครับมนัสครับ
ครับ สวัสดีครับผมพ้อกันอีกแล้วเนาะครับเนาะกับมนัสฟาร์ม EP นี้ EP ที่ 30เนาะพี่เนาะ
ครับผม
ครับมื้อนี้ก็มีงัวทองแล้วก็งัว แม่แยกลูกผสมแล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็แม่ลูกนะครับมาให้เลือกชมนะครับครับไปชมเลยครับพี่
เอาลืมบอกครับพิกัดอยู่บ้านเล่าโง่งนะครับเด้อตำบลบรบืออำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับมาจากจะเริ่มจากตัวไหนก่อนครับผม
เอาตัวนี้ก็ได้พี่ตัวแม่แยกลูกนี่ครับ
เอาตัวนี้แม่แยกลูกนะครับอันนี้เป็นงัวเท่าบัวตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องครับสูง 150กว่าอันนี้ผสมแล้วเด้อครับเด้อ
ตัวนี้ผสมแล้วนะครับ ครับผม
มาเบิ่งว่าเพิ่นผสมพอใดใส่พอใดไว้ให้นะครับ
ผสมนี่ครับแดงอลังการครับ
ตัวนี้ผสมไว้กับแดงอลังการ MA112 นะครับพี่น้องครับ
ครับ
ผู้ใดมักงัวเท่าโบดใหญ่นะครับพี่น้องครับเอามาเบิ่งกันอันนี้ผสมไว้วันที่5เมษายนเด้อครับพี่น้องครับกำหนดคลอดกะ15 มกราคม 66เด้อครับพี่น้องเด้อกะผ่านรอบมาแล้วล่ะครับพี่น้องครับ มีหลอดให้นะครับเนาะ5 เมษายน 65เด้อครับไล่เอาครับพี่น้องอันนี้ว่าเป็นลูกตัวที่ใดครับมนัสที่ผสม
ตัวที่2 ในท้องครับพี่
ตัวที่2นะครับกับแดงอลังการนี่ครับสูงใหญ่เด้อครับพี่น้องยาวๆพร้อม150กว่านะครับเนาะ ตัวนี้ว่าไว้ที่เท่าไหร่ครับมนัส
ตัวนี้นี่ผมเอาราคาทุนเลยนะพี่แต่ว่าเอาเรื่องว่าค่าส่งนี่ให้ผู้ซื้อออกเอาเสียราคาทุนเลย
ครับผม
ครับผมเอา 53,000ครับพี่
53,000อันนี้ขึ้นเปิดแบบราคาทุนนะครับเด้อผู้ใดอยากจะได้ค่าส่งเพิ่นให้ออกเองนะครับพี่น้องครับ
ครับผม
นี่เด้อ
สำหรับตัวนี้นะครับ
ตัวเฉพาะตัวนี้นะครับพี่น้องปกติเพิ่นก็ส่งฟรีทั่วภาคอีสานทุกตัวนั่นแหละแต่ว่าตัวนี้เพิ่นเปิดแบบ
ครับ
แบ่งปันในราคาทุนนะครับพี่น้องครับเอา
เอาราคาทุนออกเลยครับผม
ฝากเบอร์โทรศัพท์ครับมนัสครับบัดนี้
ครับเบอร์โทรกับ 065-325-6642 ครับผม ID ไลน์กับเบอร์นี้นะครับผมแล้วก็
ครับ
Facebook กับณัฐวุฒินะครับครับผม
นี่นะครับพี่น้องมื้อนี้ก็
ครับ
มากับสภาพอากาศที่นี่แหละครับพี่น้องจังที่เห็นนี่แหละครับผมพายุเข้าเด้อครับพี่น้องเด้อสีงัวอาจจะบ่แจ้งบ่แจ้งปานใดนะครับพี่น้องครับก็ต้องขออภัยนะครับพี่น้องครับ พี่น้องเห็นชัดบ่ครับนี่แหละ เอานี่แหละครับผม มีตำหนิตรงไหนบ่ครับตัวนี้
ตัวนี้บ่มีครับพี่
ไม่มีนะครับเดี๋ยวเบิ้งส้นหน้าอีกเทื่อครับพี่น้อง
ครับผม
53,000 นะครับเนาะนี่ใครอยากจะได้งัวเท้าตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องครับ นี่แหละในส่วนของพวกกีบเล็บนี่ก็บ่มีปัญหาบ่มีตำหนิดอกครับพี่น้องครับ นี่นะครับเด้อตัวนี้นมมีติ่งบ่ครับมนัส
ตัวนี้บ่มีครับพี่
ไม่มีติ่งนะครับพี่น้องครับเอาบอกให้พี่น้องได้หูอันนี้นมไม่มีติ่งนะครับพี่น้องเด้อนี่แหละกีบเล็บเบิ่งเอานะครับเนาะไกลๆเลยนี่ส่วนท้ายส่วนหางส่วนจิ๋มทายยางนะครับพี่น้องครับก็บ่มีปัญหาขาทกขาถอนนะครับ ลมแห้งจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อถ้ามีเสียงลมรบกวนก็ขออภัยดีครับพี่น้องครับ นี่นะครับแผ่นหลังก็ได้ 53,000 นะครับเด้อ ตัวต่อไปครับมนัสจะแนะนำตัวไหนครับ
เอาตัวขาวบดนี่ครับผม
ตัวนี้ก็เป็นง้อขาวโบดเด้อครับพี่น้องครับนี่ ถ้ายืนทรงยืนเป็นไงครับพี่น้องครับเอาเบิ้ง ขาวโบดตัวนี้ท้องไปผสมให้ไปครับ
ตัวนี้นี่ท้องเพิ่นว่าได้4 เดือนแล้วนะครับแต่ว่ายังบ่ตรวจนะครับ
โอ้ตัวนี้
ยังบ่ได้ตรวจนะครับเพิ่งเอามาคือกันนะครับ
คือเจ้าของเก่านี่ว่าท้อง4 เดือนนะครับพี่น้องครับ
แม่นครับผม
แต่ว่ามันนั่นนี่ท่านในตรวจอีกนะครับพี่น้องครับแต่ว่าการที่เปิดในราคาท้องประกันท้องให้เนาะมันนั่นเนาะ
แม่นครับ ตัวนี้นี่ประกันท้องบ่ กะ ผมท่านได้ตรวจนะครับเนาะ เอาเป็นว่าขายราคาแบบ เอาไปเสี่ยงดวงเอาพี่
โอ้เอาไปเสี่ยงดวงเอานะครับพี่น้องครับ
แม่นครับเพราะผมบ่ทันได้ตรวจคือกันเอามาใหม่ๆครับฟ้าวๆ
บ่ท่านได้ตรวจแต่ว่า นี่นะครับ นี่นะครับเด้อลงรถมาเมื่อกี้นะครับท้ายเลยว่าซั่น
ครับ
เอาก็เอาตัวนี้มนัสเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เอา 57,000ครับพี่
57,000นะครับพี่น้องครับเจ้าของเก่าว่าท้อง4
ครับ
เดือนนะครับเด้อพี่น้อง
แม่นครับแต่ว่านมมันลงหรอเบิ่งเต้านมคือยังทรงมีแหละครับผม
ลูกตัวที่ไหนครับมนัสตัวนี้
ลูกตัวที่2ครับ
ลูกตัวที่2ไส้พอไหนครับ
ตัวนี้เพิ่นว่าเพิ่นผสมโตว่ามันหัวโล้นมันครับ
โอ้ผสมรามันหัวโล้นผสมจริงนะครับพี่น้องครับ
ครับผม
สูงกับสูงไง145บวกอยู่มั้งตัวนี้เนาะ
ครับ
สูงไงอยู่ครับเป็นงัวขาวบดดีตะไนเด้อครับพี่น้องครับบดทุกส่วนนี่ ขอบหูดำนะครับพี่น้องครับเอาสิพาเบิ้ง พวกขาพวกแข้งนี่กีบเล็บดีๆบ่มีตำหนิเนาะครับเนาะตัวนี้
ครับผม
ไม่มีตำหนิเด้อครับพี่น้องเด้อนี่ เล็บเบิ้งเอาพี่น้องครับไกลๆเลยนี่
เชื่องนะครับ
อยากจะได้แบบนี้นะครับเนาะมาเลือกมาชมเอา
เบิ่งจากจิ้มเพิ่นผมก็ว่ามันสิท้องอยู่นะครับ
ครับผมเอา
นมเพิ่นก็ลงมาอยู่นะครับ
ครับ 57,000ตัวนะครับเนาะ
ครับผม
ตัวใหญ่เด้ครับพี่น้องครับคุณตัวคนหา150กว่าเบิ่งตัวเหนียว
เอาไปเสี่ยงดวงครับ
ใหญ่เสี่ยงดวงเอาไปลุ้นเอา
ซื้อเลขแล้วครับผม
ซ้ำ
ซื้อลอตเตอรี่
อ่ะนมสีหัวนี่แหละครับจิ้มดำๆนี่
ครับ
แผ่นหลังครับผม ตัวนี้บ่มีตำหนินะครับเด้อ
ครับ
หูบ่สวยบ่แหว่งครับ
พร้อมส่งครับตัวนี้
57,000ตัวนี้รวมส่งภาคอีสานนะครับพี่น้องครับก็สิมีตัวเดียวเฉพาะตัวแรกล่ะ
แม่นครับเอาราคาทุนตัวแรกครับ
อันนั้นเพิ่นเอาทุนขึ้นซื่อๆครับผม นี่ตัวใหญ่ๆครับผม ต่อไปครับผมเอาตัวไหนครับ
เอาตัวทองนี่ครับผม
เอาตัวนี้เลยเนาะครับเนาะอันนี้ตัวทองขึ้นรับประกันให้แล้วนะครับ
รับประกันครับ
อันนี้มันน่าตรวจแล้วเนาะครับ
ตรวจแล้วครับ
มีคลิปให้อยู่เหมือนบ่ตัวนี้
ครับผม
อันนี้มันน่าตรวจเองเพิ่นมีคลิปให้นะครับพี่น้อง
ครับผม
ตัวนี้เป็นงัวที่ค่อนข้างที่จะเจ้าเนื้อเจ้าหนังนะครับเนาะเบื้องส่วนท้ายเลย
ครับ
นี่ส่วนท้ายปูดๆนี่นะครับเด้อเลี่ยมโตแล้วก็ตะหนอกใหญ่เด้อครับพี่น้องครับตัวนี้เป็นงัวแดงนะครับเนาะแข้งขาก็ถือว่ากำไรติดดำอยู่แล้วครับพี่น้องครับขอบหูดำๆหูก็บ่ยาวครับสั้นๆก็สิบ่ถึงปากซ้ำพุ่นนั้นพี่น้องตัวนี้ท้องกับพ่อใดครับมนัส
ทศพลครับ
ท้องกับทศพล YZ
3 เดือนครับตรวจท้อง
116 ตัวนี้ท้อง 3 เดือนตรวจท้องให้แล้วเด้อครับพี่น้อง ผสมวันที่ 14 หรือ 18 กุมภาครับผม
14 18ครับ
18 กุมภา65นะครับพี่น้องครับกำหนดคลอดกะ30 พฤศจิกา65นะครับเด้ออายุโคกะ4 ปีเด้อครับไม่หนีนะครับเนาะ
ครับผม
เอาผู้ใดอยากจะได้ตัวนี้เป็นงัวที่เจ้าเนื้อเจ้าหนังนะครับพี่น้องครับนี่แหละลำก็ถือว่ายาวๆแหละครับสีพี่น้องเห็นชัดบ่ครับนี่ชัดบ่มัน
ชัดอยู่ครับชัด
ชัดอยู่นี่เนาะอาจารย์พี่น้องเห็นบ่ชัดเอาตัวนี้ว่าไว้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เอา 69,000ครับพี่
69,000เด้อครับพี่น้องครับสูงอยู่เท่าไหร่ครับพนัสตัวนี้
140แน่อยู่ดอก
140 บวกเด้อครับพี่น้องครับ
ผม
นี่แหละขอบหูดำๆนะครับเด้อพี่น้องเห็นบ่นี่นะครับเนาะนี่รูปร่างหน้าตาครับผมเอาให้เบิ่งใกล้ๆนี่แหละพี่น้องหน้าอกเป็นยังไงบักพร้าวต้นๆบ่นั่น
มา ยังแล้ว
นี่นะครับเนาะไม่มีตำหนิทาเดินไก่เห็นอยู่เด้อครับเด้อโอ้ยทางไทยบ่ธรรมดาตัวพี่น้องครับเบิ่งจิ๋มดำสนิทแล้วก็แผ่นหลังใหญ่ๆเลยเด้อครับพี่น้องเป๊ๆนะครับเนาะตัวนี้มีหม่องติตำหนิตรงไหนบ่ครับ
ตัวนี้เบิ่งแล้วบ่มีนะครับพี่
ไม่มีนะครับพี่น้องครับ
การเพิ่นนี่มีห้อยเป็นลำปีอยู่ตุ่มหนึ่งใช่ไหมครับเดี๋ยวอยู่ฝั่งนี้ครับ
มีอยู่ติเดี๋ยวเด้อ
นี่ครับเป็นแผลเป็นเลยครับหายแล้วล่ะนั่นครับ
โอ้ทางนี้หม่องเดียวนี่มันบ่
แม่นครับ
โอ้
ครับผม
บ่มีนั่นพวกแผลร่องรอยยังบ่เห็นเลยพี่น้องครับนี่นี่แหละครับเอาก็ถือว่าซ้ำบ่เป็นแล้วครับพี่น้องครับ
บ่มีครับบ่มีครับ ครับงัวจังเชื่องกินดีดีนะครับเลี้ยงง่าย
เชื่องกินดีเลี้ยงง่ายว่าซั่นว่าหางดอกหางแซมบ่เดี๋ยวสิพาเบิ่งครับพี่น้องครับอันนี้
นี่เหรอครับ
บ่มีนะครับเด้อพี่น้องครับพวกหางยาวใหญ่อยู่ตัวนี้
หนอกใหญ่ดีน้ำเนื้อเจ้าเนื้อเจ้าหนังนะครับ
เจ้าเนื้อเจ้าหนังใครอยากจะได้ตัวนี้นะครับเนาะเอาโทรทักสอบถามมาได้ตามเบอร์ที่อยู่หน้าจอตรงนี้นะครับหรือผู้ใดสะดวกมาเบิ่งหน้าคอกก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ นี่นะครับอันนี้ท้องชัวร์ๆนะครับพี่น้อง
ครับผม
ตัวต่อไปครับมนัส
เอาตัวท้องเคลื่อนครับพี่
ตัวนี้ก็ถือว่าท้องแล้วก็ตัวใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับตัวนี้สูง150กว่าแน่นอนครับพี่น้องครับ ตัวใหญ่ตัวยาวด้วยนะครับเด้อเอามาเบิ่งว่าเป็นท้องพอใดนี่ให้เบิ่งท้ายไปก่อนเลยท้ายนี่
ท้องสติงเล่นะครับ
ท้องสติงเลด้วยครับพี่น้องครับ201นะครับพี่น้องครับ สติงเล201นะครับเนาะ
ครับ
ผู้ใดอยากจะได้ตัวนี้นะครับพี่น้องครับเอาผมจะไล่ไปทางคุณพี่น้องไปเร็ว สติงเล201นะครับพี่น้อง
อันนี้
ผสมวันที่25พฤศจิกา64กำหนดคลอดกับ5กันยา65งวด4ปีอันนี้ลูกที่ไหนที่
ลูกที่สองครับ
ลูกที่2นะครับงวด4ปีสูง150กว่านะครับให้เทียบกับส้นสูงมนัดเป็นสูง175เนาะมนัดเนาะ
ครับผม
นี่ พวงหางนะครับพี่น้องครับเอา นี่นะครับเด้อนี่ส้นท้ายสีดำๆนี่แหละครับผมเอาแผ่นหลัง นมกะสี่หัวอยู่ด้วยครับพี่น้องครับ
ซี่หัวอยู่ครับผม
นี่ด้านข้าง อยากให้เห็นชัดๆนะครับพี่น้องครับตัวนี้ตัวใหญ่มนัดว่าไว้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เอา 75,000 บาทครับพี่
75,000นะครับพี่น้องครับ
ครับผม
กีบเล็บแข้งขาส้นหน้าส้นตาเป็นยังไงนะครับพี่น้องเบิ่งไกลๆเลยนี่แหละกีบเล็บอันนี้งัวเชื่องๆนะครับพี่น้องเด้อนี่แต่ว่าผมเอาเบิ่งส้นหน้าครับผมนี่
ครับ
ส้นหน้าส้นตานะครับพี่น้องครับ บดๆเบิ่งไกลๆหน้าอกบกเผากีบเล็บนะครับพี่น้อง เอามาดึงหน้ามาทางนี้ครับผมจะไล่ไปทางคุณมันจะได้เห็นชัดกว่านี้ท่านี้แหละทางนี้ท่านี้จะได้เห็นชัดครับผม นี่ตัวใหญ่เลยครับพี่น้องครับนี่ ดูมุมนี้ใหญ่มากนะครับเนาะ เห็นชัดไปพี่น้องครับหางไม่ดอกไม่แซมนะครับส่วนท้ายพี่น้องครับผู้ใดอยากจะได้ตัวนี้นะครับเด้อมาเลือกมาชมมาเลยนะครับเนาะนี่ เดี๋ยวด้านข้างด้านนี้เป็นไงครับพี่น้องเดี๋ยวจะพาดูพาชมนะครับพี่น้องครับ นะ บ่มีแป้วบ่มีปานนะครับเด้อด้านข้างนะครับเนาะ นี่รูปร่างหน้าตาครับพี่น้องครับ ถือว่าเป็นงัวท้องที่โตใหญ่อีกตัวหนึ่งแหละครับพี่น้อง
ครับ
เอาผู้ใดมักโครงสร้างใหญ่ๆนะครับพี่น้องครับตัวนี้เลยนะครับเนาะ
ตัวจริงตัวใหญ่นะครับสูงใหญ่เลย
ตัวจริงมาดูตัวจริงได้ครับตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องครับตัวใหญ่บักครับนี่เทียบกับหมู่อื่นเอานะครับพี่น้องครับนี่เบิ่งเลยนะครับเนาะ คุณ เห็นชัดไหมครับบัดนี้เอาหนอกใหญ่หรือดอกหน่อยครับพี่น้องครับ นี่ มุมกว้างๆพี่น้องบัดนี้ นี่ทองช่วยๆนะครับรับประกันทองให้ครับผม
ครับ
ตัวต่อไปครับมนัสครับบัดนี้
เอาหัวโล้นธรรมชาติสาวทองแรกนี่ครับ
โล้นธรรมชาติตัวนี้ตัวหนาๆบึกๆใหญ่ๆเลยเด้อครับพี่น้องครับนี่ผู้ใดมักใหญ่ๆแบบนี้นะครับเนาะใหญ่ๆตันๆเลยนี่ ตัวนี้มาเบิ่งตัวใกล้ๆนี่ตัวบักลึกเด้อครับพี่น้องครับแล้วก็ลักษณะเด่นจุดเด่นก็คือเป็นโล้นธรรมชาติเด้ความสาวความสดพร้อมนะครับเนาะ
หนาขึ้นงัวเลือดลอยเล่น
ทรงงัวเลือดลอย
ตัวนี้ผสมแล้วนะครับพี่
ตัวนี้ผสมแล้วนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวใส่พอได้ไว้นะครับ
เดือนหนึ่งครับ
ตัวนี้ใส่ KF31 นะครับพี่น้องครับ KF31 นะครับ ผสมวันที่ 31 มีนา 65 นะครับพี่น้องครับกำหนดคลอดกับ15 มกราคม 66 อันนี้ใส่ได้ประมาณเดือนหนึ่งนะครับพี่น้องครับ
ครับ
เอาไปรุ่นเอาครับพี่น้องครับบ่ท่านได้ตรวจ
มันมีเมือกออกอยู่นะครับเป็นบุญอยู่นะครับ
เมือกเป็นวุ้นอยู่ว่าสั่นพี่น้องครับเดี๋ยวสิพาเบิ่งทางไถ่นะครับเด้อไถ่ตัวนี้บักบึกเงาหางบักใหญ่นะครับพี่น้องครับนี่เด้อผู้ใดมักใหญ่ๆแบบนี้นะครับเนาะนี่แผ่นหลังครับผม ถ่ายบึกทรง ตันหุ่นกับง้วนเลือดลอยหนาหางเลือดลอยครับพี่น้องครับตัวนี้ สูง140กว่าเด้อครับพี่น้องตัวนี้ เดี๋ยวสิพาเบิ่งส่วนหน้านะครับเนาะ นี่หล่นธรรมชาติ ตัวนี้ก็เชิงๆดีขึ้นกันครับพี่น้องครับ นี่ส่วนหน้าเขา
หน้าเพิ่นถือตมนะครับเพิ่น <laughs> ส้นดินเมื่อกี้
หน้าขาวๆนี่นะครับเนาะ ตัวนี้มนัดว่าไว้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เอา 83,000 ครับพี่
83,000นะครับพี่น้องครับผู้ใดมักหุ่นใหญ่ๆนะครับเนาะนี่หุ่นใหญ่ๆ
ไปลุ้นเอาเลย
เอาไปลุ้นเอาเลยนะครับเนาะนี่แข้งขาเด้อครับเด้อ
ครับผม
ข้อขาเล็บนี่ค่ะเหียนๆดีเด้อครับพี่น้อง
ครับ
หางบ่ดอกนะครับเนาะ ถาดนมบักใหญ่นะครับตัวนี้เอาผู้ใดมักแบบนี้นะครับเด้อมาเลือกมาชมเอาเลยนะครับ นี่แต่เบื้องมุมนี่ก่อนนะครับ นี่ ของแท้แน่นอนมนัสฟาร์มนะครับพี่น้องครับ ใหญ่ๆแบบนี้ตัวนี้มีตำหนิตรงไหนบ้างครับมนัส
ตำหนิบ่มีหรอกครับพี่
ไม่มีนะครับเนาะ ง่วงใหญ่ๆทึกๆแบบนี้พี่น้องผู้ใดอยากจะได้สนใจนะครับเนาะมนัสฟาร์มเพิ่นก็มีมาให้อยู่เรื่อยๆครับผม มุมกว้างๆพี่น้องเห็นชัดไปบึกๆนะครับเนาะเพิ่งแผ่นหลังนะครับเด้อ แผ่นหลังกับเงาหางนะครับพี่น้องครับ อย่างใหญ่เลยตัวนี้
เบื้องหางเบื้องจิ้มมันเป็นหางกิเลสอยู่เนาะเพิ่นว่าคันเป็นหางกิเลสติดๆนะครับเนาะ
โอ้ดีแหลมๆงั้นนี่พี่น้อง
แม่นครับเป็นหางกิเลส
หางกิเลสนะครับพี่น้องครับนี่ เหมือนสู้ก็อยากจับแต่ว่าขั้นเขียวเราเห็นนะ <laughs> นมกะเดี๋ยวนะสี่หัว
สี่หัวอยู่ครับผม
หดดีด้วยครับพี่น้องครับนมมันเห็น สั่นๆอยู่นะครับเนาะ เห็นชัดไหมครับพี่น้องเอาตัวใหญ่ด้วยครับพี่น้องครับเบิ่งตัวจริงเอาครับผม ดูมุมกว้างๆ ให้เห็นชัดๆครับผม ตัวต่อไปครับพนัทครับอันนี้
เอาเป็นแม่ลูกนะครับพี่
แม่ลูกอันนี้เป็นแม่ลูกตัวแม่ด้วยครับได้ลูกตัวใหญ่แล้วครับผม
ตัวนี้แม่กับผสมตรวจท้องผ่านแล้วนะครับได้เดือนกว่าๆครับ
หมายถึงท้องแล้วมันป่ะครับ
แม่นครับตัวนี้มันตรวจมาแล้วนะครับ
อันนี้มัน
ซื้อ2ได้3นะครับ
ซื้อ2ได้3อันนี้แม่รับประกันท้องอยู่นะมันเนาะ
แม่รับประกันท้องครับตัวนี้
แม่รับประกันท้องนะครับอันนี้เป็นลูกพ่อได้ครับมันตัวนี้
ตัวนี้บ่หูจักพอครับพี่
โอ้ตัวนี้เป็นตัวแม่แต่ว่าบ่มีพอมาให้นะครับพี่น้องครับแต่ว่าตัวนี่แหละเนื้อหนังมันใหญ่
ดีอยู่ครับผม
ย่นอยู่เด้อครับเด้อพี่น้องครับส่วนหน้าส่วนตานะครับเนาะเอา นี่หน้าตาเขาบ่ท่านเห็นกับมีทุกผู้สำนั่นแหละครับผม
ครับ
ว่าจักเดือนละครับมันตัวนี้
ว่าตัวนี้สิบ่8 เดือนเนี่ยบ่พี่
ประมาณ8 เดือนนะครับพี่น้องครับตัวใหญ่แล้วสูงกว่าสิเกือบ130ได้น่าจะได้นะครับพี่น้อง นี่ส่วนไทยจิ้มดำๆเลยนะครับพี่น้องนี่ วันนี้แม่ท้องพ่อได้ครับตัวนี้
แม่ท้องกับ KF31 ครับ
แม่ตัวนี้ท้อง KF31 นะครับพี่น้องครับสูง140ได้แล้วล่ะแม่ตัวนี้ท้องกับ KF31 นะครับเนาะ เดี๋ยวจะอ่านมือไอ้ผสมให้นะครับ อันนี้รับประกันนะครับเป็นซื้อ2ได้3เด้อพี่น้องเด้อ
แม่นครับ
KF31 นี่ ผสมวันที่8มีนา65กำหนดคลอดกับ15ธันวา65นะครับพี่น้องครับบัวอายุ4ปี แม่ลูกแรกลูก2ครับคู่นี้เอา
ครับผม
นี่นะครับเด้อเดี๋ยวติดถามราคาให้พี่น้องเบิ้งเพก2ได้3คู่นี้2ได้3นี่มนัดว่าไว้เท่าไหร่ครับ
เอา 87,000 บาทครับผม
87,000แม่ลูกตัวเมียแม่ท้อง KF31 นะครับเนาะ87,000ต่อรองได้อีกครับพี่น้องครับ พวกมูนี่ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับเด้อพี่น้องครับ เอาผู้ใดมักผู้ใดชอบแบบนี้นะครับเนาะนี่แหละ รูปร่างหน้าตาของแม่ของลูกเบิ้งใส่กันครับพี่น้องครับ
ครับ
นี่ นี่ส่วนหน้าส่วนตาเบื้องหน้าเบื้องหูดำบ่ดำให้พี่น้องพิจารณาเอาผมถ่ายให้เบื้องใกล้ๆครับ นี่ดูเอาเลย
หรือไผอยากแยกนี่ก็แยกนะครับสำหรับลูกสำหรับแม่
อันนี้แยกได้อยู่เนาะครับเนาะ
สำหรับทุนผู้ทุนบ่หลายนะครับ
ผู้ทุนมาได้มนัดกับเพิ่นแยกให้นะครับพี่น้องใครอยากจะได้นะครับเนาะแต่ว่าเอาอันนี้ผมให้โทรมาถามเอาซะพี่น้องครับ
แยกให้นะครับ ครับผม เอาราคาแยกให้มาถามเอานะครับเนาะ
ถามเอาซะไอ้มนัดเพิ่นจะบ่ได้เหงาพี่น้อง
ครับผม
พี่น้องก็จะได้มีผู้บอกนำนะครับเนาะ
ครับ
เปิดโอกาสให้คุยกัน
แม่เพิ่นนี่มันเป็นขนมันหนาวนะครับก็เลยเป็นขน
นม มันหนาวเด้อครับพี่น้องขนมันฟ้องขึ้นซื่อๆเด้อครับเด้อ
ฟ้องขึ้นนะครับ
นี่ อากาศมันเย็นนะครับเนาะสีดำสนิทนมแม่บ่มีติงนมลูก ก็มีติ่งหนึ่งหน่อยๆนะครับพี่น้องครับเอานี่หางนะครับเนาะ หางไม่ดอกไม่แซมพวกตำหนิขาทกขาถอนบ่มีเนาะมนัดเนาะ
บ่มีครับผมบ่มีครับ
รับประกันให้นะครับพี่น้องครับเอาใครอยากจะได้แบบนี้คู่นี่2ได้3นะครับพี่น้อง มาเลือกมาชมเอาเลยอยู่ที่มนัสฟาร์มนะครับเด้ออ้าว นี่ อากาศเป็นตอนนอนเว้นดีๆครับพี่น้องตอนถ่ายคลิปอยู่นี่ เอาไฮไลท์ที่เด็ดอีกคู่หนึ่งเนาะมนัดเนาะ
ครับผม
อันนี้ต้องบอกว่าสีในบักขามนะครับพี่น้องอันนี้ ขนนี่มันหนาวไหมครับพี่น้องครับนี่
หนาวครับมันหนาว
เอาลูกก้อนครับพี่น้องเป็นแม่ลูกสีเด็ดมากเนาะ
ครับ
ตัวนี้เป็นลูกของพ่อตัวไหนครับมนัด
ตัวนี้ลูก CY ครับผม
CY096 อายุจักเดือนครับ
ตัวนี้ได้3 เดือนครับพี่
3 เดือนมีใบมีหลอดไห้อยู่ด้วยครับเด้อพี่น้องเอา
ตัวนี้ใบเกิดเพิ่นครับ
อันนี้ใบเกิดเป็นลูก CY นะครับเกิดวันที่20 มกราคมปี65นะครับพี่น้องครับมีใบมีหลอดไห้เป็นลูก CY นะครับเนาะ CY096 นะครับ วันนี้อันนี้ใบแม่เพิ่นมันบ่นี่
ใบแม่ผสมครับผม
แม่ผสมกาเลต KF68 นะครับพี่น้องเดี๋ยวจังไปเบิ่งแม่กันนะครับเนาะเฮาเบิ่งลูกให้อิ่มๆก่อนครับผม อันนี้เขาบ่ทันเห็นนะครับมีส่วนนั้นพี่น้องนี่ส่วนหน้าส่วนตาครับผม รูปร่างหน้าตาตัวนี้ต้องบอกว่าสีในบักขามขัวนะครับพี่น้องครับนี่หนังข้อย่อยบ่ย่อยย่นหน่อยย่อยหลายเบิ่งเอาครับผม นี่กีบเล็บแข้งขานะครับเนาะ นี่จะให้ดูแบบนี้เลย ตัวนี้เป็นสีแดงใหม่เด้อครับพี่น้องครับบ่รู้ว่าในกล้องนี่แดดมันบ่ออกนะครับเนาะพี่น้องจะเห็นเป็นสีไหนนะครับเนาะด้านข้าง
มาพี่มาหาแม่เร็ว
ด้านนี้บ่มีแป้วบ่มีด่างเดี๋ยวจะพามาใส่แม่ลูก
หาแม่พี่เร็ว
เอาลูกมาหาแม่เร็วเร็วลูกเร็ว
มาลูกมา
มามามา มาแม่มาแม่ลูกมาเร็วมาเร็ว
ไปหาแม่เร็ว
มาเร็วงัวเชื่องคักเด้อครับพี่น้องครับนี่ แม่มันตัวบักใหญ่เด้อครับสูง150กว่านะครับเนาะผสม KF68 ไว้แล้วบ่ลืมเบิ่งมือผสมมาดอ่านให้ฟังได้มาผสมวันที่เท่าไหร่ครับ
ผสมวันที่25 เมษายนครับผม
ผสม25 เมษายนนะครับอันนี้ผสมใหม่ๆเป็นลูกที่ใดครับที่ผสมไว้
ลูกที่3ครับพี่
ลูกที่3นะครับแม่สูงน่าจะ150ได้เด้อครับเด้อเอาใหญ่เติบอยู่ครับพี่น้องคู่นี้มานัดคู่แม่ลูกที่เด็ดนี่ว่าไว้เท่าไหร่ครับ
ครับ ตัวนี้ เอาแบบ เบียดเบียดเลยเนาะพี่เนาะแบ่งพี่น้องไป 119,000 บาทครับบัดนี้
119,000 บาทเปิดเบียดทุนมาสั่นว่าพี่น้องครับ
ครับผม
เบียดเอามันกับตัวงามของเขาสื่อนะขดซีไว้เนี่ยครับมาเบิ่งตัวจริงเอาเด้อครับเด้อสีพี่น้องครับสีโครงสร้างใหญ่เนื้อหนังก็โอเคอยู่ครับมีตำหนิตรงไหนบ่ครับ
ครับ ครับผม ตำหนิบ่มีเลยครับพี่
พวกนมนี่บ่มีติ่งมันบ่ครับ
บ่มีครับผมบ่มี
นี่เด้อครับเด้อนมบ่มีติ่งนะครับเนาะนมก็นั่นแหละของแม่เพิ่นก็ได้พี่น้องเห็นบ่ ไม่มีตำหนิเด้อครับเด้อ เดี๋ยวเด้อพี่น้องครับผมอย่างทางพุ่นยังมันนังจืนนะครับเนาะมาจุงไปเร็ว
พี่เด้อ
เดี๋ยวสิพาเบิ่งไทยพี่น้องครับ อึบเด้อ นี่ส้นไทยนะครับพี่น้องครับ พวงหางใหญ่ดีนะครับแม่เพิ่นพี่น้องครับเพิ่นคือหางเสียงข้างหลังมันออกไหม นี่นะครับนะเบื้องคูนี่พี่น้องครับ119,000นะครับนี่แม่ผสมแล้วนะครับพี่น้องครับจะถ่ายให้ดูชัดๆนะครับพี่น้องครับ อุ้ยพุ่น <laughs> เอาเดี๋ยวสิยางออกเมืองทางพุ่นนะครับพี่น้องครับ เป็นยังไงเนาะให้พี่น้องพิจารณารอบด้านนะครับพี่น้องอู้มึนๆนี่นะครับเด้อผู้ใดอยากจะได้ตัวนี้เบื้องเหลี่ยมนี่ครับผม เหลี่ยมนี้เลยตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องครับ เอา พร้อมส่งฟรีทั่วอีสานครับพี่น้องครับ
ครับผม
มื้อนี้มันก็มีมาให้แค่นี้เห็นไหมครับ
แม่นครับผม
มีแม่ลูก2คู่นะครับเดี๋ยวผมจะให้เบิ้งนะครับเนาะอันนี้ 87,000 แพ็ค2ได้3นะครับประกอบการตัดสินใจอีกเทื่อนึงนี่แหละตัวใหญ่อยู่นะครับแม่140กว่าลูก130บวกแล้วล่ะครับผม
ครับ
คู่นี้ 119,000 ลูก CY แม่ผสม KF68 นะครับเนาะจะได้เรื่องของโครงสร้างและก็สีนะครับพี่น้องครับนี่ ฮึบอุ้ยนะครับพี่น้องครับเอา มื้อนี้ก็ มีแค่นี้
ครับผม
ผู้ใดอยากได้มาเบิ่งตัวจริงเอาอีกที่หรือโทรมาได้นะครับ
แม่นครับ
เอาก่อนปิดคลิปนะครับอยากจะฝากบอกอย่างถึง FC บ่ครับ
ก็ ฝากบอกถึง FC ก็ขอบคุณ FC ลูกค้าเก่าๆนะครับถึงลูกค้าใหม่แล้วก็ FC พี่บุญชูนะครับผมที่ติดตามแล้วก็ขอขอบคุณ ทุกเสียงทุกสายนะครับบางคนอาจสิโทรมาบ่ทันแน่บ่นี่แน่ก็ถ้าเอาคลิปใหม่ๆไปเรื่อยนะครับเพราะว่างัวมันเข้ามาเรื่อยนะครับ
ครับ
ราคาก็ได้อยู่ประมาณเกียรติอยู่เราประมาณนี้แหละครับผม
ครับผม
ครับก็จังได๋ก็ขอขอบคุณอีกเทื่อนึงครับผมครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยอาหารวัวตราบัวเพชร บัวเพชร อาหารวัวโปรตีนสูง น้ำนมดี มีคุณภาพ วัวอ้วน อาหารปลอดยูเรีย ต้องบัวเพชร สูตรโปรตีน 18% และสูตรโปรตีน 22% ใช้ได้ทั้งโคนม โคเนื้อ โคขุน โคสวยงาม โคแม่พันธุ์ โคพ่อพันธุ์ โครุ่น โคอุ้มท้อง และโคนม สนใจติดต่อ 0897102244 สิงห์คำฟาร์ม อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม แบบนี้ต้องลอง